ทองคำราคาพุ่งทะลุฟ้า ใครจะเชื่อว่าวันนี้ราคาทองคำในประเทศเราจะไปแตะ 65,800 บาทต่อบาททองคำแล้ว นักวิเคราะห์หลายสำนักยังมองว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นและมีโอกาสเห็นราคาทองคำโลกพุ่งไปถึง 5,000 ดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2026 แต่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น มาเจาะลึกไปพร้อมๆกันครับ อัปเดตล่าสุดราคาทองคำวันนี้ที่ 15 ตุลาคม สมาคมค้าทองคำได้ประกาศราคาเปิดตลาดเช้าวันนี้ 15 ตุลาคม 2568 พบว่าราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นถึง 200 บาทต่อบาททองคำเมื่อเทียบกับราคาปิดตลาดเมื่อวานนี้ใครที่กำลังคิดจะซื้อทองอาจจะต้องคิดหนักหน่อยแล้วล่ะครับ ตรวจสอบข้อมูลล่าสุดได้ที่เว็บไซต์สมาคมค้าทองคำ https://www.goldtraders.or.th/ มาดูรายละเอียดราคาทองคำณเวลา 9:02 น.ของวันนี้กันครับ ทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 65,800.00 บาทต่อบาททองคำส่วนราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 63,596.20 บาทต่อบาททองคำ ทองแท่ง ราคาขายออกอยู่ที่ 65,000.00 บาทต่อบาททองคำและราคารับซื้ออยู่ที่ 64,900.00 บาทต่อบาททองคำ Gold Spot ราคาทองคำตลาดโลกเศร้าอยู่ที่ 4,233.00 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ราคาทองคำโลกทำสถิติใหม่ ราคาทองคำในตลาดโลกทะยานขึ้นอย่างน่าตกใจทะลุ 4,200 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนไปแล้ว ปัจจัยหลักที่หนุนราคาทองคำให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องคือความคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐ เฟด อาจจะตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้เหตุผลก็คือภาวะที่หน่วยงานรัฐบาลบางส่วนต้องปิดทำการ Government Shutdown ส่งผลกระทบต่อการรายงานข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญทำให้เฟดอาจต้องทบทวนนโยบายทางการเงินของตนเอง ราคาทองคำตลาดสปอต Spot Gold เศร้าปิดตลาดที่ 4,193.39 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนเพิ่มขึ้น 1.3% นี่แสดงให้เห็นถึงความต้องการทองคำในตลาดที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ราคาทองคำตลาด COMEX ส่งมอบเดือนธันวาคมเศร้าปิดตลาดที่ 4,203.70 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนเพิ่มขึ้น 1.0% สัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้าก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นกันสะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนในแนวโน้มราคาทองคำ นักวิเคราะห์ชี้ สงครามการค้าดันราคาทองคำนักวิเคราะห์จาก Citi Index มองว่าความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีนที่กลับมาร้อนระอุอีกครั้งเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักลงทุนหันมาถือทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้น เมื่อเกิดความไม่แน่นอนในตลาดหุ้นหรือตลาดอื่นๆทองคำมักจะเป็นที่พักเงินที่ได้รับความนิยมเสมอและนักวิเคราะห์จาก Citi Index ยังคาดการณ์ด้วยว่าราคาทองคำอาจพุ่งไปแตะ 5,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนได้ภายในปี 2026 แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจการคาดการณ์นี้เป็นเพียงการวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันเท่านั้นสถานการณ์โลกเปลี่ยนแปลงได้เสมอใครจะไปรู้ว่าจะมีปัจจัยอะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกบ้าง มุมมองจากกรุงไทย Global Market นายภูลพานิชพิบูลนักกลยุทธ์ตลาดเงินตลาดทุนจากกรุงไทย Global Market ธนาคารกรุงไทยให้ความเห็นว่าแม้ว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีจะปรับตัวลดลงบ้างรวมถึงนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับความขัดแย้งทางการค้าระหว่างจีนและสหรัฐแต่บรรยากาศในตลาดการเงินที่เริ่มกลับมาเปิดรับความเสี่ยง Risk on ประกอบกับแรงขายทำกำไรทองคำได้จำกัดการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำทำให้โดยรวมราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวสใกล้เคียงกับ 4,200 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์สัญญาทองคำตลาด COMEX ส่งมอบเดือนธันวาคม 2025 และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปแม้ว่าปัจจัยหลายอย่างจะหนุนราคาทองคำแต่แรงขายทำกำไรก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูเช่นกันเพราะอาจทำให้ราคาทองคำผันผวนได้ในระยะสั้น สรุปราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะนี้มีปัจจัยสนับสนุนหลายด้านทั้งจากความคาดหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยของเฟดความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีนรวมถึงสถานะของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างไรก็ตามนักลงทุนควรติดตามข่าวสารและสถานการณ์ต่างๆอย่างใกล้ชิดและพิจารณาปัจจัยเสี่ยงต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน คำถามชวนคิดคุณคิดว่าราคาทองคำจะไปถึง 5,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ภายในปี 2026 จริงหรือไม่หรือว่าจะมีปัจจัยอะไรที่จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ